ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เจอกันคลิปนี้แอดก็จะมา มาทบทวนเนาะพากันมาทบทวนแล้วก็ตามดูว่ามีสูตรไหนเข้ากันบ้างจะได้ตามต่อสูตรไหนชุดไหนเนาะ ก่อนอื่นนะครับก็ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ถูกรางวัลเนาะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ถูกก็สู้ต่อไปนะครับผมจนกว่ารัฐบาลจะเลิกผลิตเลิกทำเลิกขายนู่นแหละ <laughs> สำหรับคอหวยคนที่ชอบเนาะก็อย่างว่ามีเข้ามีหลุดมีถูกมีไม่ถูกนะครับผมเนาะ เรามาดูกันมีชุดไหนเข้าบ้างจะได้ตามต่อชุดไหนนะครับผม อ่า หลักร้อยอ่าไม่มาเนาะไม่มา จับคู่ชุดก็ไม่มามาเรียกหลักหน่วย บนเนาะ สามตัวไม่มา ล่างก็มาแค่หลักสิบไม่เข้านะครับผม สิบหน่วยบนล่างต้องมีติด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดให้เด่นนะไปที่สี่ ห้า หก ผลวันบนออกหก หก สองล่างออกสาม เจ็ด หกนะเข้าไปในหลัก อ่าสิบบนโอเคมาเนาะนี่มาตัวเน้นให้เลยตัวเด่นเนาะ หกแล้วก็เจ็ดตัวรองนี้มาอยู่ในหลักหน่วยล่าง มาอยู่ในหลักหน่วยล่าง เจ็ดนะครับผม แล้วทีนี้ อ่าเป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมเป็นงวดที่เท่าไหร่ งวดที่ผ่านมา เป็นงวดที่แปดสิบเนาะ สิบหน่วยบนล่างต้องมีติดเป็นงวดที่แปดสิบงวดนี้เนาะ นี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด หกในหลักสิบเข้าไปเจ็ดในหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่แปดสิบเอ็ด เอาไว้เปรียบเทียบเนาะไว้เปรียบเทียบ สิบหน่วยบนล่างต้องมีติดโอเคก็เดินดีอยู่เนาะชุดนี้เอาไว้เปรียบเทียบนะครับผมแล้วทีนี้มาดูชุดอื่นๆเนาะเนี่ยนี่ ลืมไปเปิดผ่านหน้านี้ บางท่านอาจจะจำได้เนาะนี่หลักร้อยที่แอดบอกเนาะเนี่ยเป็นอย่างเป็นที่อย่างที่แอดว่าจริงๆนะครับผม เนี่ย ที่แอดบอกว่ามันชอบอ่า มันนี่ไม่ได้หมายว่าทางรัฐบาลนะหมายความว่าเลขตัวเลข อ่าหมายความว่ามันชอบออกมาตรงแบบลักษณะนี้นะก็คือ เนี่ยที่แอดบอกว่าถ้าไม่เอา ถ้าไม่เป็นหลักสิบก็จะเป็นหลักหน่วยนะ ที่จะมาอยู่ในหลักร้อยที่แอดแอดก็เลยเอาเอาศูนย์ไปเพราะว่าหกมันดันอยู่ในไอ้มันติดดับอะเนาะก็อย่างว่าแต่มันดับไม่อยู่ เนี่ยมันออกหก หก สองเนี่ยเห็นไหม หกในหลักหน่วยเนี่ยมันก็มาอยู่หลักร้อย แล้วงวดต่อไปจะเป็นยังไงอ่า นี่งวดต่อไปจะเป็นยังไงอย่างที่อยู่ในหลักร้อย <coughs> นี่เนาะ นี่นะ นี่ ที่แอดเอาไปเป็นรองที่ศูนย์ก็เพราะว่า หลักร้อยบนนี่เนาะที่แอดเอามาให้ดูตอนสรุปนะเนาะ เนี่ยร้อยบนสี่สูตรหนึ่งสองสามสี่ที่มันชนกันมันชนกันที่ห้าหกเจ็ดศูนย์สอง หกนี่มันไปติดดับสองสูตรแอดก็เลยไม่ให้เอาไปรองไงแต่จริงๆแล้วสี่สูตรนี่เข้า ต่อเนื่องเข้านะ เข้าไปหกเข้าไปที่หกเราจะตามต่อทั้งสี่สูตรนี้นะครับ นี่ นี่ทำแบบรีบๆในใน <coughs> คลิปก่อนนั้นนะแล้วทีนี้หกแอก็เลยตัดออกไม่ได้เป็นรองนี่มันมาที่หกจริงๆเนาะนี่ งวดต่อไปถ้าเขาไม่เว้นเนาะ ถ้าเขาไม่เว้นมันก็อาจจะเป็นเนี่ยมันอาจจะเป็นสองนี่อาจจะเป็นหกหรือเป็นสองหรือไม่ก็จะเป็นสามหรือเจ็ดนะเพราะว่าเขาชอบทำแบบนี้ชอบเอาเนี่ยเลขเนี่ย นี่ของงวดที่ผ่านมามาเป็นหลักร้อยถ้าไม่เอามาออกก็คือเว้นหนึ่งสองเว้นสองงวด งวดที่สามก็ใช่เลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนาะ ส่วนสองตัวบนมาไหม สองตัวบนมาไหม สิบบน อ่าสิบบน หกมาที่ตัวรอง แต่ไม่ได้เอามามาวางตรงนี้มีที่สูตรมีที่เข้าก็มีอยู่แค่ หนึ่ง สอง สาม แล้วสูตรนี้ที่แอดบอกว่าทำไว้ให้ดูสีแดงๆไม่ได้ไปชนแต่ชุดนี้มันแก้ตัวสำเร็จ งวดหน้าชุดหน้าก็จะเอาไปชนก็จะตามนะครับเนาะตรงนี้ผิด เข้าที่สี่สูตรตามที่สี่สูตรตรงนี้ไม่มีไม่มาเนาะเข้าก็คือเข้านะครับหลุดก็คือหลุดเนาะ อ่า แล้วทีนี้หน่วยบนห้าสูตรนะครับ เด่นให้เก้า หนึ่ง สอง มาที่สองเนาะออกหก สอง สองตัวนี้คือหลักหน่วยนะครับผมนี่เข้าไปในตัวนี้ ถูกต้องนะครับผมก็จะมี ในที่เข้าก็สูตรหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรห้าสูตรเข้าครบห้าสูตรเลยนะครับผมในหลักหน่วยบนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะตามต่อนะครับผม ส่วนหลักสิบล่างเนาะ สิบล่าง ก็เข้าไปที่เด่นเนาะ ชนห้าสูตรสิบล่าง เข้าไปที่สามออกสาม เจ็ด สามตัวเด่นเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเข้าครบห้าสูตรนะครับผมนะ เจ็ดเออสาม เจ็ด สาม เจ็ด สามเข้าไปก็จะตามต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรนี้ โอเคก็คือชุดที่เราจะตามต่อนะครับผม ส่วนหน่วยนะอันนี้สิบล่างเนาะเข้าไปเข้านะเข้าที่เด่น แล้วทีนี้ หน่วยล่างหกสูตร ไม่มีมีแต่สาม เจ็ดตัวนี้มันติดดับ มันก็เลยไม่มีในนี้เนาะ ไม่ไม่มีในนี้แต่ที่เข้าก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากหกสูตรเข้าห้าสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นก็จะตามต่อห้าสูตรนี้ เนาะ ห้าสูตรนี้ ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงถ้ามันเด่นเด่นแบบนั่นก็ไม่ต้องไปหาตัวดับมาตัดเนาะ ถ้ามันเด่นเด่น แล้วทีนี้พอมาจับคู่ชุดเนาะหลักสิบมันมีเจ็ดหลักหน่วยหลักหน่วยมันมีมีสาม ก็กลายเป็นเจ็ดสามตัวกลับแต่ก็ไม่ไม่ตรงเป้าเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในชุดเด่นชุดเน้นมันก็เลยเป็นอย่างนี้แต่มัน ให้ไป ตอนแรกที่ที่ได้ไฮไลท์สีเขียวก็เพราะว่า เลขเด่นล่างมันมีสามกับห้าที่เด่นเนาะ มีสาม ห้า หก ศูนย์ สามกับห้าที่แอดไฮไลท์ไว้เนี่ยสามกับห้ามันเด่นได้ก็เลยเอาว่าตัวไหนที่มีติดสามมันก็เลยมีเจ็ดสาม แค่นั้นเองนะครับผม แล้วทีนี้ ในเด่นล่าง นี่ไงเด่นล่างหกสูตรนะครับผม เด่นล่างชนหกสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เด่นไปที่สาม ห้า หก เออเด่นไปที่สาม ห้า รองหกกับศูนย์เนาะในคลิปนั้นนี่ที่แอดได้เอามาวางไว้ตรงนี้ ที่แอดเอามาตัดตรงนี้เนาะที่ที่ไฮไลท์นะครับผม ก็เดินครบเนาะเดินครบมันก็มีทั้งมาทั้งสองตัวบ้างมาทั้ง หนึ่งตัวบ้างนะครับแต่ ผลเฉลี่ยก็คือมันเข้าในในเด่นเนาะเข้าไปที่สาม เข้าไปที่สามตัวอันนี้หลุดเนาะอันนี้ไม่มาไม่มีสามไม่มีเจ็ด สูตรนี้ ไม่ใช้ โอเคผิด นะ อันนี้ถูกต้อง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 อันนี้ไม่มีสามไม่มีเจ็ด นะผลเฉลี่ยของเขาออกมามันมีเด่นสาม ห้า หกนะครับผม แล้วก็ดับแต้มมาก็ยังเดินต่อเนาะอันนี้ดับแต้มไหนดับแต้มสองตัวล่างดับแต้มสองตัวล่างแต้มสองตัวล่าง สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์เนาะ ดับแต้มถูกต้องนะครับผม ส่วนสองตัวบนตรงนี่ไม่มาเนาะไม่มา มาแต่หน่วยตัวเดียว ผิดเนาะ ผิด เราก็ตัดออกมาผิดนี่หน่วยตัวเดียว แต้มเข้าไหมแต้มเออแต้มแต้มก็เข้าเดินต่ออยู่เนาะแต้มรวมสามตัวบน อันนี้ให้เป็นแต้มดับเนาะแต้มเด่น หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า แปด หก หก สอง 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 สี่เนาะอันนี้หก สอง สิบสอง สองบวกสองได้สี่เข้าแต้มสี่นะครับผมอันนี้ก็เดินต่อเนื่องอยู่นะครับผมเข้าก็ตามต่อนะครับผมเป็นแต้มรวมสามตัวบนนะครับผมอันนี้ดับแต้มรวมสามตัวบนดับสอง สาม เก้า ศูนย์ดับอยู่เนาะ โอเคก็ตามต่อชุดที่เข้าก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็เด่นบน เด่นบน อ๋ออันนี้อยู่ในชุดที่จับคู่ <laughs> ไม่มาเนาะไม่มา ไม่มาจับคู่สามตัวตรงไม่มา อันนี้เด่นบนนะครับเด่นบน อ่า ชนกันที่สามสูตรเนาะเด่นบนชนสามสูตรได้หนึ่ง สอง สามอ่าเข้าไปที่สองเนาะ ออกหก หก สองนี่เข้าไป x x สองก็คือในหลักหน่วย นี่ก็ นี่นะเลขเด่นเข้าไปในหลักหน่วยนะครับสองเนาะ อันนี้มาสองตัวหกกับสองอันนี้มาสองอันนี้มาสองผลเฉลี่ยเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม ก็เข้าไปที่ตัวเด่นเลยเนาะสองนะครับผม ออกหก สองถูกต้องนะครับผม ตัวนี้เนาะ ก็ตามต่อสูตรที่เข้านะครับผม อ่ามันก็อาจจะมี บาง บางสูตรบางอะไรที่แอดได้ลง ให้ดูอยู่แต่ว่า ในคลิปนี้แอดอาจจะหาไม่เจอก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ เดี๋ยวค่อยดูเวลาที่แอดนั่นก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยทยอยลงเวลา ค่อยค่อยค่อยดูเวลาที่แอดลงคลิปเนาะค่อยๆทยอยเอาลงให้ดูก็แล้วกันนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็เจอกัน เพียงเท่านี้นะครับผมก็มาทักทายหลังหวยออกนะครับผม ก็สู้ต่อไปเนาะ ท่านที่โชคดีอยู่แล้วก็ขอให้โชคดีไปเรื่อยๆนะครับผมท่านที่ยังไม่โชคดีก็ของวดหน้านะครับผมขอให้เป็นของท่านนะครับผม ขอให้โชคดีเป็นของเราเป็นของทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ